ทำคะแนน
ฟ้าใสหมอนทองครับ
ได้หลายๆขอทีมงานจง โชคดีสาม
สองหนึ่งป้า
มึงครับมือไม่แล้วบาทเนี่ย
ที่นี่เลย
นะ
สุดยอด
หมุนออกจาก
ที่เด็ดเป็นที่เสร็จเลย
หมุนออกจากตองเลยนะครับสำหรับทีมงาน
ขอทางนะครับ
ฟ้าไม้ ฟ้าใสหมอนทองครับ เขาเมฆไปลิบเลยที่ลี่เลย แล้วรอลุ้นการเขาข้อครับ
การเดินทางเนียบมากๆฟ้าใสหมอนทอง
ลุงหลอดเคยไปเชียร์อยู่บันบันไดนอบันบันทุ่งนะครับ
นายกสั่งลุย
เด็ด
บันทุ่ง
เด็ดยัง
ตอนเขาข้อนะเขารุ่นแรงเลยนะครับตัดสากนะครับ
เด็ดยัง นายกสั่งลุยก็เด็ดยัง
แต่ว่าเบิ้งบ้างนี่ขึ้นง่ามคือกันครับบ่ฮู้สิเป็นยังไงครับ
เสือเถ่ามึงครับ
อ่ารอลุ้นกันไปครับ
นี่อยู่ฝ่าขาวๆต่ำๆนี่ซื้อกกตาลขึ้นไปนี่ท่านนี่
เอาละครับ โอ้ยนะครับ
นี่เผาหลายเหลือตะกร้างเลยนะครับ
บอพานะครับ นานครับการเข่าข้อมีปัญหานะครับ
พี่ทั้งพี่บักจ้อยพี่ลาพี่ลูก
นี่กกตาลนี่กกตาลนี่
ตอนลุงหลอดไปเชียร์กับเป็นแนวนี้นะครับ
เออนั่นนั่น
ในฝ่า
เออ
ลุงหลอดก็เลยว่า
เท่าๆนี่ท่าน
ต้องดูการเข่าข้อเพราะเข่า
ครับ
เอามันคือมาออกไว้คักแท้
ข้อ เข่าข้อแห้งนะครับแล้วก็
เออก็ธรรมดาละ
หลอนเหลือแต่กลางเลยนะครับ
กำลังได้สองร้อยสามสิบนะครับ
สองร้อยสามสิบผ่านไป
ด้านซ้ายของต้นตาลนี่ครับ โอ
อาทาเสียที่แล้วนะครับ
้ บ่มีประโยชน์แล้วมึงยังมาบังกล่องกูอยู่นอกตู้เอ้ยออกนี้
<laughs> ลุงลุงหลอดเคยไปเชียร์พี่กายนี่นะครับ
อืม อืม
<laughs> เป็นแบบเดียวกันนี่เลยครับที่รี่ขึ้นไปแต่ว่าตอน
โอ้มันเป็นหมองไฟเอ็นเอ็นนำนะครับ
สุดท้ายหลอนแกกแสกลงมานะครับ
เอ็นเอ็นเลยเอ็นเอ็นเลยนะครับ
นาที่เขาข้อรุนแรงนะครับ
ยังทำเวลานะครับตามลงมา
แพ้แล้วครับตามลงมาตึม
เติม สองร้อยหกสิบคะแนน
สองร้อยหกสิบคะแนนมันจบแล้วแฟรงค์ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด
เออ
FC สวัสดีครับ
ลอยลงมาแต่ย่าม